เออ นิสัยดีจั่งซี้นะ เราไปหาข้อมูลให้ไง ไปหาข้อมูลว่าเขาเจ้าสิ FC นี่เขาเจ้าสิสนใจกับกลุ่มใดแหน่ แล้วในวงนี่เพิ่นสิมักผู้ใด รักผู้ใดหลายจั่งซี้นะ ถ้าทีมปลาลูกคอกก็น้องมานะ น้องมานะแล้วก็ต้นน้ำแล้วก็แบมชูใจ เนี่ยเขาจะเล่าเขาจะบอก นี่แหละทีมปลาลูกคอก เออ เขาจะว่า โอ๊ยเหลือตนเนาะแม่จั่งซั้นจั่งซี้เขาเจ้าก็เว้าไป นี่แหละย่าถึงบอกพวกเธอว่า เออ ให้เฮ็ดเอา เฮ็ดในสิ่งมันที่ว่าดีๆ แล้วก็สิมีคนเมตตาสงสาร เราเป็นเงินเป็นทอง เราไม่ต้องไปขอเขาหรอก ไม่ต้องไปขอเลย คนที่ชอบขอนั่นล่ะ เขาก็สิหายไปหายไปแบบบ่บอก เขาเบื่อหน่ายไง นี่แหละ เราไม่ต้องไปขอเขาหรอก ถ้าเขารักเขาชอบเขาให้เราเลย
ครับ
อันนั้นอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะ เขาจะดูในคลิปเนี่ยเขารู้หมดว่าใครเป็นใคร คนเห็นแก่ตัวคนไหน คนที่ดี คนที่น่าสงสารเมตตาคนไหน เขาจะรู้หมด อยู่ในคลิปอะ อยู่ในวงเราเนี่ย เขารู้หมดเลย เขาว่าเขาเป็น FC โดยตัวยงไหม เขารู้หมดเลย เอาแค่นี้แหละ ไปลูกไป อาบน้ำ ไป จำเอา
ครับ
ค่ะ
แม่สอน
เขาได้
แม่สอนทีม
มาลัยเยอะไง ทีละ 20,000 30,000 ตอนนี้เขาเพิ่งมาเขายังได้เลย อันนี้มันหมดแบตแล้ว ไม่ได้ถ่ายเลย <chuckles>
<laughs>
บัดนี้ก็เลย บอกหลาน
แม่บอกลูกบอกหลาน
เออ บอกหลานว่า เออ เขาเข้ามาเขาก็เป็นฐานะว่าเป็นลูกเป็นหลานมาคู่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ
แม่น
เราไปออกหน้าเวทีนี่เราจะรู้ว่าแฟนคลับ FC เพิ่นสิเว้าเองเดะว่า เออ อันเดี๋ยวนี้ก็มี มักผู้ใด ย่าก็จะถามว่าชอบใคร มาสาวน้อยเพชรบ้านแพง เขาบางคนเขาก็บอกว่าชอบหมดทุกคน บางคนเขาว่าระบุเลยว่า ชอบผู้นั้นชอบผู้นี้ อันจั่งซั้นจั่งซี้ เขาเจ้าสิระบุ
แม่น
ระบุแล้วเขาเจ้าก็สิให้มาลอกมาลัยจั่งซี้แหม เขาเจ้าก็สิว่า
แม่น
เออ สาวน้อย ผู้ลางคนก็ว่า FC ตัวยงนี่เขาเจ้าจะรู้เลยว่า ดูทุกคลิป แล้วก็ดูทุกคน คนไหนเป็นยังไง อย่างงั้นอย่างงี้ ชื่ออะไร
นิสัยจั่งซั้นจั่งซี้ติแม่
เออนิสัยเขาจะดูหมด ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่า คนนี้นิสัยแบบนี้ จั่งซั้นจั่งซี้ เราบ่ต้องไปเสนอ
FC ตัวจริง FC ตัวแท้
เออ เออ บ่ต้องไปเสนอบอกเขาเลย เขาจะรู้เองหมดเลยจ้ะ เขาจะบอกเรามาเลยว่า คนนี้เป็นจั่งซี้ คนนั้นเป็นจั่งซั้น
FC เพิ่นนั่นก็เฮาอีกพู้นแม่นบ่แม่
เออเพิ่น บางอย่างเขายังรู้กว่าเราอีกอะ
แม่นเขาเจ้า
เรายังไม่รู้เลยอะ
เบิ่ง คันสิเว้าเขาเจ้าเบิ่งทุกสถานการณ์เบิ่ง
แม่น
รู้จักฮอดบาดย่างพู้นล่ะผู้ใดเป็นผู้ใด
ใช่ๆๆ ผู้ใดเป็นจั่งใด แม้แต่คุณย่านี่มีนิสัยแบบไหนกับลูกกับหลาน หรือว่าเป็นยังไง แล้วคนอื่น คนไหนเห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัว คนไหนที่จริงใจหรือไม่จริงใจ เขารู้หมดจ้ะ เขาจะ ถ้าพูดก็พูด ไม่ใช่ออกคลิปนะ เขาจะพูดหลังไมค์ เขาจะคุยกับเราเลยว่า เออ คนนี้เป็นอย่างงี้นะ คนนั้นเป็นอย่างงั้นนะ เขาจะรู้หมดเลยเดะ
นายแม่เลาสิบอกสอนลูก
เออ
ลูกๆหลานๆในวงอะ
เออ ค่ะ ใช่ ๆ ๆแม่ก็
ก็ครอบอยากให้ได้ดีเนาะแม่เนาะอยากให้ได้ด
อยากให้ได้ดีเบิดซุคน
ี
ไม่ได้ว่า คือใครเข้ามาก็ตามแต่ แต่ว่าคันบอกนอนสอนง่าย คุณนายแม่ก็จะ เออ รัก
ก็รักอีหลีล่ะแม่
ก็เหมือน FC นั่นแหละ ก็เหมือน FC นี่แหละ
แม่น
ใช่ไหมล่ะ FC เขาก็รักเหมือนกัน ถ้าบอกไม่ได้ ถ้าเห็นแก่ตัว เขาก็ไม่สน เขาดูแต่ที่แรกเลย
แม น
เราก็เหมือนกัน คันผู้ใดบอกได้ใช้ฟัง ผู้ใดเชื่อฟังเรา
ได้ใช้ฟัง
เออ เราก็คิดว่าเป็นลูกเป็นเต้าเป็นหลาน เราก็บอกว่า เออ อย่างงี้นะ อย่างงี้นะลูก ทำตัวอย่างงี้นะ อย่าเห็นแก่ตัว เพิ่นสิได้รักได้หอม เพิ่นสิได้เหลือโตนสงสารเมตตาเรา เดี๋ยวสมบัติเงินทอง
มันหั้งสิมาเอง
ของ ข้าวของทุกสิ่งอย่างมันจะมาเองใช่ไหมล่ะ
เนาะแม่ อืม แม่น
เออ
เอาบ่แม่นเราบ่เรียกร้องมันก็มาเอง
จริงๆ ไม่ต้องไปเรียกร้องหรอก
แม่น
อยากได้อิหยังก็บ่ต้องไปเรียกร้อง เพิ่นจะดูเองแล้วเพิ่นสิส่งมาให้เอง เพิ่นสิบอกเลย เพิ่นสิให้เองเลยว่า เออ อันนี้เราบ่มีเด้อ อันนั้นเรามาบ่มีเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ เหมือนน้องมานะนี่เห็นไหม ตอนนี้นางก็ได้ นางบอกว่าเมื่อคืนนี้นางได้ 30,000
โอ้
นางได้ถึง 30,000 เลยอะ อุ๊ย เพิ่งมาเอง
แม่น
เพิ่งมานางได้ตังค์เยอะขนาดนี้เหรอ แฟนคลับ FC ต่างประเทศพะนะ
อ
มีอยู่ 2-3 คน
ืม
ว่าซั้น บัดนี้ก็เลย ย่าก็เลยถามว่า แล้วน้องอะได้ตังค์ สมมุติว่าได้มา 2-3 หมื่นแล้วน้องเอาไปทำอะไร น้องก็บอกว่าตอนนี้อะ เราก็สิปรับปรุงเจ้าของ เออ น้องรู้จักเว้าเดะ เราสิปรับปรุงเจ้าของเด้อย่าว่าซั้น ปรับปรุงเจ้าของคือ 1 ไปตัดชุด
ตัดชุด
ไปตัดชุด ไปหาสูท ไปหาความสวยความงาม
ความงามความหล่อ
สิเอามา เออ สิเอามาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่ง นางยังรู้เลยอะ เออ อันนี้เป็นความคิดที่ดีมาก เป็นความคิดที่ดี แล้วก็ย่าก็บอกว่า เออ เฮ็ดเอา นี่ล่ะ การที่ไต่เต้า เราเริ่มต้นชีวิตเรา หลังจากที่น้องก็บ่มีพ่อมีแม่
แม่น
อยู่นำตานำยายเนาะ ผู้เลี้ยงเนาะ ก็เหมือนน้องอุ๋งอิ๋งอะ
แม่น
นั่นแหละ
อุ๋งอิ๋งก็นิสัยดี
น้องก็คิดแบบนั้นล่ะ น้องก็คิดแบบว่า
นางน่ารักพร้อม
เออ นั่นล่ะ บัดนี้ย่าก็เลยบอก เหมือนน้องแบม น้องชูใจนั่นก็คือกัน น้องชูใจก็ได้เยอะ วันนี้นางบอกว่านางจะได้เยอะนะ น้องแบมอะ
อืม
น้องชูใจน่ะ เขาจะมาให้มาลัย เออ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เพราะว่าย่าก็เลยบอกว่า ตอนนี้อะคนก็รู้จักหมด ในทีมงานคนรู้แล้วคนก็สิ นี่ล่ะ ทีมปลาลูกคอก เพิ่นก็สิเหลือโตนเมตตาสงสาร จากเราไม่มีอะไร เราเข้ามา เขาก็จะรู้ เขาก็จะให้เรา นี่ล่ะ ย่าก็เลยบอกเออ
อันใดอะ
เฮ็ดเอาเด้อลูกเด้อ
เฮ็ดเอาแล้วก็อันใดเรานั่นบ่ได้เราก็ค่อยฝึกค่อยหัดไปเนาะแม่เนาะการร้องการรำก็ได้
แม่น ๆๆแล้วก็การร้องการรำบ่แม่นว่า เออ เพิ่นย้อง เพิ่นยก เพิ่นยอเจ้าของแล้ว บ่แม่นหลงตัวเองเดะบาด
อืม
บอกว่าอย่าหลงตัวเอง ใครก็ตามแต่เข้ามาในวงการเราเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าตำแหน่งไหน ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายหน้าไหนก็ตาม อย่าหลงตัวเองเป็นเด็ดขาด ต้องสะพรึงตัวเองว่า เข้ามาเนี่ย เออ ที่แรกกูเข้ามา กูอยู่ในตำแหน่งแบบใด กูเฮ็ดจั่งใด กูเข้ามาแต่ทีแรก กูอยู่จั่งใด เราก็ต้องอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่ว่า เออ กูเข้ามาทีแรก กูเป็นกช.เข้ามา บัดนี้ต่อไปนี่ ต่อไปกูมีแม่ยก กูมีอันนั้น กูระเริงแล้วบาดนี้ กูระเริง กูจองหองแล้วบัดนี้ กูอวดดีแล้ว กูเก่งแล้ว กูได้เงินแล้ว แป๊บเดียวเบิดไปในพริบตา
อืม แม่นคือเขาเจ้าว่าอิหยังโบราณคำโบราณว่าหยังก็แม่
อืม อย่าหลงตัวเอง เพิ่นบอกว่าอย่าหลงตัวเอง ย่าจะบอกทุกคนเลยว่าอย่าหลงตัวเองที่เข้ามาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตาม หน้าไหน ผู้หญิงผู้ชายก็ตาม
ความดังไม่คงที่เนาะแม่เนาะความดีสิคงทน
ความดังบ่คงที่ความดีบ่คงทน ความดีจงคงทน
ความดีสิคงทน
อืม นั่นล่ะเพิ่นว่า
คือโบราณเพิ่นว่า
เจ้าเฮ็ดดี ทำดี เจ้าก็ดังได้โดน เจ้าก็มีคนรักคนหอมได้โดน ถ้าเจ้าเฮ็ดบ่ดี มันก็สิสลายไปในพริบตา
แม่
อืม
น
ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่
จืดจางไปแล้วแม่
ใช่ๆคือเรานี่แหละ โอ๊ย ไม่สนใจนำมันดอก อืม มันเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ มันเห็นแก่ตัว มันบ่ดี อันนั้นอันนี้ บ่ บ่ไปสน
หลงกับของยิ่งติ
มันมีหลายคนอยู่นะ
อืม
เนี่ยอยู่ในวงเราเนี่ยมีหลายคนที่ผ่านมา
อืม หลายอีหลีล่ะแม่แม่น
ผ่านมา ย่าก็ดูแล้ว ตอนแรกๆน่ะมีคนฮัก มีคนหอมเยอะ
อืม
ตอนนี้ก็สลายไปบาง
หลงระเริงกับของไปติ
ก็หลงระเริงตั่วว่าเจ้าของ เออเพิ่นให้เงินกูหลาย
ลางคนก็ว่า FC หลายหลงไปเดะบัดนี้เนาะแม่เนาะ
เออ เพิ่นให้เงินกูหลายเพิ่นรักกูเนาะ เออ กูต้องจั่งซั้นจั่งซี้
อืม
อันนั้นอันนี้ แบบว่าลืมเจ้าของแหม เขาเอิ้นว่าลืมเจ้าของว่า
อืม
กำพืดเขาเรียก
ลืมกับของหลงกับของ
กำพืด เขาเรียกกำพืด กำพืดมา ต้นกำเนิดมาจากไหน เข้ามาทีแรกยังไง นี่ล่ะ อันนี้บ่ได้พาดพิงถึงไผเด้อค่ะเด้อ
แม่นบอกสอนคือบอกสอน
ผู้ใดเป็นก็ผู้นั้นล่ะ เนาะ
แม่นแม่คือเฮาบอกสอนเราบ่ได้ระบุนายแม่เลาบอกสอนพี่น้อง
ผู้ใดเป็นก็คิดเอา ใช่ เราบอกสอน เราไม่ได้ระบุว่าตัวใคร
คุณนายแม่เลาบอกสอนเพราะว่าคุณนายแม่เป็นแม่
แต่ ใครจะเป็น ใช่ แม่มีสิทธิ์จะบอก
เป็นแม่ของวงซะไป
แม่มีสิทธิ์จะบอกสอนทุกคนได้ทุกคน
แม่ น
เพราะว่าเป็นลูกเป็นหลานของคุณแม่หมด
แม่น
ไปใส่สะพรึงเจ้าของว่านี่ เออ แม่สุภาพว่าจั่งซี้ มันถูกกูติหือ ว่าติ
เนาะ
มันถูกกูติหือคิดเอาเดะคิดเอา
คิดเอาเนาะแม่เนาะไผก็ได้ บ่ได้ระบุว่าไผเดะ
ให้ เออบ่ได้ระบุ บ่ได้ว่า บ่ได้บักใส่หน้า บ่ได้ว่าใส่ไผ ให้คิดเอาว่า เออ กูเป็นจั่งซั้นบ่น้อ แม่นบ่
แม่น
กูเป็นจั่งซั้นบ่น้อ คือแม่สุภาพว่าบ่น้อ
คิดไปคิดเบิ่งว่าติ
เออคิดเอาเด้อ อยากให้ลูกทุกคนน่ะ
ได้ดีเบิดล่ะเนาะแม่เนาะ
ได้ดีหมด ลูกๆทุกคนที่เข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยากให้ได้ดีหมดทุกคนเลยค่ะ
มีชื่อเสียง
แม่นบ่
แม่นมีชื่อเสียงโด่งดัง
เอา ใช่ๆคันลูกเต้าเฮ็ดดีทำดีก็มีชื่อเสียงเข้ามาสู่วง
ได้เงินได้ ทอง
อยากให้ได้ซุคน
แม่น
บ่ได้ว่า เออ โอ๊ยบ่อยากให้มันได้ดอก มันบ่จักความ
บ่ ได้ซังผู้ใดเนาะแม่เนาะบ่ได้อิจฉา
บ่ได้ซังผู้ใด ก็คือ
ผู้ใดจักคน
ฮักก็แม่นซังก็แม่น อยู่ที่เจ้าของเฮ็ด
แม่น อยู่ที่ตัวเจ้าของทำ ตัวเจ้าของ
ใช่ เฮ็ดให้เพิ่นฮักเพิ่นก็ฮักเดะ
แม่น
คือลูกทุกคนนี่ล่ะ เฮ็ดให้แม่ฮักแม่ก็ฮัก เฮ็ดให้ซังแม่ก็ซัง แม่นบ่ซั้น
แม่น
อย่าสะว่าบัดนี้
แต่ว่า
เจ้าของ
แม่คันสิเว้า คันทำตัวบ่ดีก็อยู่บ่ได้โดดเดะล่ะเนาะแม่เนาะ
แม่น ถ้าทำตัวไม่ดีอยู่ไม่ได้นาน เพราะอะไร เขาจะเป็นไปของเขาเอง เขาจะออกไปเอง
แม่ น
แม่นบ่
แม่น
เขาจะไปของเขาเองทำตัวไม่ดี มันแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี่เพิ่นก็เบิ่ง เทพดาเพิ่นก็เบิ่งอยู่เดะว่า เออ ผู้ใดดีบ่ดี ผู้ใดเฮ็ดถูกต้องบ่ถูกต้อง ถ้าทำไม่ถูกต้องอยู่ในนี่น่ะ ไม่ต้องไปไล่ยากหรอก บ่ต้องไปไล่
ออกไปเองแม่นบ่แม่
เขาจะไปของเขาเอง
อืม
เขาจะทำตัวของเขาเองนั่นแหละ นั่นแหละ พี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ไลฟ์สดติ
คลิปนี้ สำดีสำบายดีพี่น้องบ่ได้